เต่ากินผักบุ้งนะคะ
ต่อเต่ากินผักบุ้งกรอบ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 
โน่นกินแล้ว เต่ากินผักบุ้งจริงๆ
ดูหน้ามัน
<laughs> ได้ยินเสียงทักตาเต่ากินผักบุ้งแหงนหน้ามองเลย
ว่าไง เต่า
ปกติอะมามากันเยอะแยะ
อืมได้
กินแล้ว
อันนี้ไม่ปกติ มาไม่กี่ตัว
เต่าเขากินผักบุ้งจ้า
แล้วมาแบบกลัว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 
กลัว
เอาอาหารมาให้
กินไปกลัวไปกินไปหลบไป โอ้เจ้าหน้าที่แสบเว้ย
ก็แต่ก่อนนี่มันจะมีสายเบ็ด อยู่ตรงศาลาเนี่ยจะเห็นสายเบ็ด
เราไม่ว่าไอ้สายเบ็ด
มาเร็วมาเร็ว
เพราะเอาทีละตัวมันไม่เป็นไรอันนี้มันกว้าง
มากิน มาเร็ว อ้ำ คาบแล้ว
เขาเอาเอาไม่เยอะ แต่นี่มัน
นั่น
ถ้ามันเป็นสายเบ็ดมันเอาทีละตัวไงเจ้าหน้าที่อ่ะเราก็ไม่ได้ว่าหรอกเนาะ
คาบลงไป
โอ้เจ้าหน้าที่ระดับล่างทำไม่
คาบลงไป
โอ้ย
ได้หรอก
มันต้องระดับบน
อืม กินไปก็กลัว
เขายังระแวงอยู่ นี่เขาคงจะหิวมากแหละก็เลยขึ้นมาซะเลย มันก็ลอยรออยู่จ้า โน่น